Masana cha. Masana cha. đi pa luôn. FC tuk tuk than, nhìn đi toàn lập cả chú song và chơi đỡ luôn ơi. đi Masana. cha. thế? nào bụt เหตุยังนะคันพุงหมอ,หมอเว้คันบมอเปลี่ยยังไงยังเึฮึยึฮึยึฮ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 กฮึฮึฮึฮ่าึฮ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 ึะึฮยังลูกน Cây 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 cuốc cuốc cúc mà bò vào được nục nục vào được cay từ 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 sau đây, bạn ว่าเด็กสาวแท้ฮะอโจดบุญวาสนาเอ๋ยชื่อมาตื่นเช้กสาวเธอดีเต้นแม่มึงนะเต้นแม่มึงนะ เออผ่าเจอนะลูกผ่าเจอนะฮะจิต้องมันไล่กองผ่านน,นะ่ะหาไมา่ชิลบเ่ยนะยา,านหญัเลหรือไมนาะ ทุจาร์เห่อะไรทุจาลูกหรอทุจาร์เห่อะไรทุจาก่อนทุจาก่อนทุจางามๆก่อน,อน,อนลูกอะนี่นี่โทรศัพท์แม่นี่ไว้เห็ดยังนี่อย่าเฮ็ดมันจีเจินหายังน่ะหายังเป็นคล่องอยู่นี่เฮ้ยปินป้นบ่ Vì nhảy pin nữa à <laughs> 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 Dạ tì Im đây, này chị nôm nè Chị nôm này im bơ Im bơ <laughs> Hả Im đâu <nữa> bơ im <laughs> Hả Im. Im Im Wow เอาเอากินบ่แม่นี่อิ่มบ่อิ่มอิ่มนะพี่ยาอิ่มบ่อือิ่มนะยแค่น่ะคือยาเลยน่ะอิ่มบ่ฮะแล้วเพื่อนอิ่มเพื่นคิดว่าไงอิ่มนั่นแหละ อปิด <chill> ไปเลยอิ้มอิ้มนะอิ้มนะมันยังมันยังติดเชื้อมันยังติดเชื้อนั่นแหะนั่นนี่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 มันยังติดนี่เอ้าเอ้าเอาเอ้าบวชุลยนี่บวชุลยนี่หยุดหยุดนั่นนะดูเอากองขานะมันชิจุนครับเจ้าแล้วเนี่นะ ดูจ้าก่อนมัสน่าเฮ้ยเจ้งซีุ่ดสสบายดีสบายดีเป็นอะไรหันแนวมันชิลมแล้วหันตุเอ้ยตุเอ้ยแม่บอกนะ่พังนะกลัวพังแม่ละกลัววาสนาเอ้ยเอาตู้ผ่านี่มันแจ่งก่อนจังตื่นยังโมแจ่งไงนี่นะ Tí nộp được bây giờ. Ừ nước được chọn trò. nộp nục trò trò. Why? Tôi ăn nục. Ấy. Nục. Vào vô. Nục. Nục. Khăn kẹo à. Khăn kẹo à.

chà, vào được bao bay đi tí hôm nay hôm Mẹ, hông nay mẹ nay hôm nay nè, Mẹ hôm Mẹ chá mẹ hôm nay hôm nay là chư hôm nay mì phải hôm mì phải nè chư hông được ว้ายไปเจอซานี่นั้นตื่นมาแล้วดื่มแล้วนี่นะห้องอยูผ้าเชพผานะพา้ายังมาตื่นชยวงมันยังเศร้าอยู่นี่นะต,ตื่นเศร้าเกินเชพผานะลูกใช่ผ้าดิผมเ็นมาแล้วพูดใช่เอ็มน,นะ เอมอลินเล่า<ป>ใชไปเล็กไปใชไป,ไปปูไปปูบ่ไปปูใช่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 พาเลยตื่นมาพานะไหนดิน โอชุ่มๆจะฉาดเห็ดไปใช้ฮึใช่พ่อไปใช้พ่อไปใช้ไปแล้วบ่ปิกปิกแล้วบ่หรอโนโน่บ่โนโน่เห็ดอะไรโนโน่นะโนโน่เห็ดอะไรอย่าไปเห็ดเลยรศัพท์แม่เลยเสียแบตอยู่เด้อ Bèn bờ lều. Bèn bờ lều. Nè mừng học ganh cả, yeah, cả <laughs> Đây này nè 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 nữa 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 nè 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 Chạy nữa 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 này nữa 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 tiktok nữa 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 huy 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 tư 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 thế là độ tư tư Thế thế hàng nè tư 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 ô ờ, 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 ờ ô ô mẹ cảm ơn cảm ơn nè mèo hải nào, bay thang này này, hả? xe bồ lùn à? nì, ôm. nì. nì. à, bị si rút nè đó, bưng mẹ hình thế. bồ si rút lại. bò, ngang đi một ngang, một mẹ bò. ô เก่งงามติดงามเนาะเก่งแท้เด้ขี้มูกยกอำยางอยู่อบ่ซาวจักเื่อวัดก็ได้อากาศหนาวเป็นเรื่อยฮลูอ่ะนี่ๆๆมาเลยเอ้า สียงลูกนะสียงสียงผู้ปอสียงบูนะงามทะเดนี้จีบแผ่นหึมฮุ้ยใช่วันพ่อบุญนอนเน่พ่อบุญนอนใช่พอนอนใช่ฮะแล้วนอนยังไงมึงนี่วะล้วนอนอะมึงนี่วะฮะ น่าไปใช้ลูกบึนวะอืมเจี๊ยน้าตุ๊กใจบึนอืมเซาหน้านป้อมเซาหน้านป้อมใหญ่มากหน้ายาังป้อมเขาป้อมเขาอ่ะวะใหญ่มากหน้ายาังป้อมเขาป้อมเขาน,ขาวนวีา่วะ wai coi nó có nó đỗ hên nè tùm hmm? อันไหนอันไหนไปใส่เป็นนาตู้บอห่างๆแม่สิถามน่ไปบอเป็นนาตู้ไปบอบ่ไปกินมักแตงบ่ใช่มักแตงนี่ไปบ่ห้องห้องตู้อยู่ตู้เถาะตู้เอ้ยตู้เอ้ยมาลับบ้านเนาะบ้าอยากไปกินมักแตงเตงเขาเป็นหมากแอ๊ะเตงเขาเนาะยังงูใหญ่แตงอยู่ใส่เดิแตง เดือวเดือดใช่ไก่กุกกุกนอะลูกไก่แิน้ำบ้าก็ไก่ดูก็ไก่กุกไก่กินน้ำกุกไก่กินน้ำแม่บ้ากุกไก่กินน้ำมันนี่กอไก่เหรอลูกมันนี่กอไก่บ้าแล้วแม่ใช่กุกไก่นั่น เฮ่เฮ่เฮ่เทตีนนะตีนเป็นยังงนะอืมเจ็บบ่ตีนเจ็บบ่อมาลุว่ตีนเจ็บบ่ตีนเป็นยังตุจ่าตุจ้าตุจ่าถจ้าเอามาตุจ้าไหมตุจ้าไหมตุจ้าไหมละตุจ้าไหม Thu tra, tu cha <laughs> tu cha cả. Tu cha. Tu cha tu cha. Ôi ngàm thế này. Anh nhìn mà hay mẹ mừng này nhìn mẹ nhìn này. À 1 2 3 mẹ thái độ hả này à. Ép chị ép chị. 1 2 3. Em thái độ ngàm ngàm. Ye. Ép thích ngàm thế. Nhiếc... Nhiếc ngàm thế nhìm bỏ, nhìm bỏ anh nhìn mà nhìn bàn anh vợ anh như mà nó hơi nhỉ hơi <laughs> <laughs> ơi như mà nó hơi nè hơi bục hai ước bục hai ước ha vậy hả bục cái hả không khung ờ khung khung gặp nhắn nó khung gặp ha bò hả không tui hả không tui hay tụi mi hen đó tui ơi sao? mau đi mẹ xe chồm đi Chồm xe vào chồm đi mà chồm tôi tí ta vô xe lụt muôn muộn tưng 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 à mày muốn mẹ tui mẹ จะจีบนะลูกเชื่งหน่อยว่านอนติงนะอืะต้องงามแท้งามแท้ดิบบออกว่าจะออกฮาพาบอเต้นมอือดึงน้องนั่นออกทรงนะดึงน้องในทรงนะดึงขึ้นยังนะคือจอดขึ้นนั่นน่ะเบิ้งแม่สิดึงไงมะมาพี่แม่สิดึงขาทรง Tên mà nè, tên mà nè Tư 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 Tạ tình đừng, tình, tạ tình tình a, a, đây, a, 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 cá chác bớt a, nè a, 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 gì a, Xì chôm Chôm chôm, sí, a, đường, nè Xì sí, đường nè, đường Xì a, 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 đen a, ตัวนี้หรือตัวนี้หรือตัวนี้งามนะฮะตัวไดงามบอกแม่ดุใช่งามตัวไดงามงามงามเด้น่ะตัวไดตัวนี้ตัวนี้บ่ตัวนี้บองามบองามบอตัวนี้นะฮะตัวนี้เด้งามบอตัวนี้งามบอฮะตัวไหตัวไหนงามตกหลตกหลแง่แน่ผ่าแม่สิกิ้งลงแน่น่ะ

Nó tiêu mẹ chơi đây nè bay bay tô, bay bay tô, tôi mẹ bay, đây mẹ mặt phù hà bởi hình đây hả bay, bay bay mẹ bởi lúc bởi bay xin à à ta cùng bay bay mẹ lúc bay Bởi mẹ ở bay bay tôi ở đây Bởi mình bay bay mẹ bay, bay, lúc Wow, tết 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 hot nên nghe tiếng phèn เฮ้ยเฮ้ยพอนพ่อนลูกหล่ะพ่อนเฮ้ยแล้วมือแบมือแบมือลูกพ่อนแบบมือลูกไปว้ายอจะโหลดใจนั่นนึงล่ะโอเคจานาพี่น้องเไยไปจอยกันทีจ่จบคลิปเพียงสมนี้ก่อนขอบุญขอบคุณน้ลายและป้าลุงเลยที่เข้ามารับชมน้องวาสนาเด้อป้าลุง ขอบุญก้บคกลนอะไรเด้ออยู่นี่ก็ไปแล้วกล่าวข้ามาสบายดีสบายดีลูกล่ละสบายดีายดมาดีดแท้เลยลูกเย้ย